น้ำหมดเลนตัวละโอ้โหโอ้โหน้ำสะบุมดหมดหมดน้ำมันน้ำเดี๋ยวตักน้ำนี่คือการหาปลาแบบลบากบากนดน้ำมน้านึงโอ้อันนี้มันเก่าไปแล้ว สบายดีวันนี้วันนี้เขาจะพามาหาปลาเนาะตอนเด็กรักยาบตุ้มไปไปไปคือตัวหละมาเอาลืมเหี้อยู่เกลือกันปะเหนว่อยหมจับเหี้

วันมึงก็ใช่ตัวมึงตาอขึ้นเ่งบ้านขขกแชมนะอยู่แชมแบดโอ้โตบเลยไหมอนอยูนี่ที่ไหนเกียมเยนี้เก่งมันตงเวลาส่งเมาเลยอาบ้าฉดไปเสุกค่าย่ป็นเลางเตี้ยนี่สินี่สไนบ่ะไหนบ่ะ่คือนเาพา่ หายตุ้มนันตื่น <laughs> ใช่ไหมสูกล้องนี่มั้ยน้องคุ้มไว้ไน้นะได้ไดไดเลย16่สิน <sh arp> ึ่งง่ง่้ยูเลยดูออาเลยนะ่่เเ็บใช่ไหมมะสามตร่แย่เพิ่นเมาแล้วไม่กินขี้บุซี่ชั้นละพว <sk ull> จับป่าเนอะน่เนอะไม่ต่ำขั้วันนี้ขักกันดู่อ้นอนละเริ่มละมีอย่างนี้มีอย่งนอนละโอ้โหด้านละลินด้าแล้ว เียเอาห่าไวตัวบ่แล้วป่าลี่งามเไม่บอกไม่ให้สมูนบักตัวลจับมือเอินุบากันเลยสูเออเงี้มืองนะเออเออเห็นไหมฮ่า ไปแล้วป่ะผมส่งสูนองที่ังห่านอนบุเสียวรอบุเสียวเลยัเสียวเลยมันรอเลยแบบทาง โอ yeah! ้ลหนึ่งนะนี่สุดทิ้งห้าเมื่อกี้มกครับวันดีเสร็จแล้วอยากมัวน้องขอได้ เห็นมาอาลบกหัดรินหน้าแล่อิจฉาย่ามใดก็ได้บกไปแค่หัวใจหรือเป็นของตายนี่สิสองตรงสุด กลมหน้าทำงานเหเมาตกตัวขอรับตาไปเธอแอบพาใครมาตีท <N> ้ายครัวเก็บพอแล้วมาขี้ใส่ใจผัวเป็นหน่อยเป็นหัวให้เธอช่วงได้แต่ทวงถามว่าสันผิดอะไรว Wow Anh nênh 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 nè! nênh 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 ลูตัวนี้โทมัเก็นหลราหมดเนี่ยตัวละหมดดุปูวีแล้ว็ีแล้วสู้หมดหมดหมดนี่นี่คือการหาปลาแบบลำบากลำบากนิดหนึ่งหาอยู่หากินแบบบ้านบานู

ปานบอกแล้วสิกัวมึงน้ำน้ำมึงน้ำในห้องนั้นห้องน้ำเขาขึ้นเลยตีร่างตาบอกสีโซ่เลยไมื่นี้มาโซ่วิธีการตีกระลังกาหน้าเพียงหัวเขาเนาะเมื่อกเมื่อประเทศเราไมันมันจะมันจะม้วนไผ่เห็ดได้เนาะมันจะม้วนไผ่เห็ดได้เดี๋ยวไม่นี้ตุลาสิมาสอนวิธีการตีกระลังกาหน้าเพียงหัวเขานะเอามาส้มกันเลยขอออกไปหนึ่ง สองาเมื่อกี้อัดชิบซัดเนาะสลิปรุดนะิมว่าบึงหอบที่สองเขาจบนบึงหอบที่สองเขาบึงหนอไหมอที่สองหอบที่สองโอ้โหเดาสอนวิธีการปีกลังกาอบที่สเนาะหนึ่สองสามมีน้ำมาหนึ่งโอ้อันนี้ The motherfucking Eagle Double Chains Snoop โอ้โนอันนี้ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาดเลหลายเนาะมึงหนานดีนะ <laughs> <laughs> A few moments later. to <laughs> กำลังพีคป่าเนาะแซ่บมาแล้วมาแล้ววันนี้หน้ามัน่ะทำเซียวไม่ทนไม่ทนต้องอดตายเมาหนักแล้วตอนนี้แต่ข่อยไม่ได้เมาคนเดียวไม่ได้กินเบียร์วันนี้วันนี้บ้าวันนาตอนบ็กินเบียร์เนาะแปลกดูได้จริงแด่แปลกปกติปกติปิดเท่าไหรก็ ปกติปนดเลมับขึ้นมามัดขึ้นมาเอแบบไปเลยพรเนาะตรอมด้ตอส่อปั๊ไดพัดเล่าปนิันกองก้อยนะจเนาะ้านกองก้อยหลาหมู่ไข่โอ้ยทเธออยู่บนถนนไม่เคยโดนฟาแลฝนต้องอดทนไม่ทน <laughs> mình, đi chào, mình đi chào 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 này, chào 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 Đào tên nó chẳng hồn bay lèo Nào nào lại bay nụ hôn nó 开始，哦，开始。 ลงเลยรงครับคลิปเฮากิดจบลงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันกดซับซากอกกดซับซากไข่กดอันกระบอกกระลิงนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะถ้าติดตามคลิปต่อไปโอ้ยโอ้